สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับอาบน้ำแต่งตัวหล่อนะครับ <coughs> เพื่อที่จะเดินทางไปทำธุระอะไรที่ท่านนะครับ แต่งตัวรออ่า อี พี นี้นะครับ อี พี ครับนะเราจะไม่เป็นไปตามแผนของอีกสองนางนั้นใน อี พี นะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็คงจะนะครับตอนนี้ ตอนนี้ อี พี ครับตอนนี้อ่าสองนางก็คงจะนั่งหัวเราะเยาะเย้ยผมอยู่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรแต่ผมก็คงจะไม่ไปตามเกมที่เอามาฟาด ฟาดใครฟาดเขาเพื่อให้สองนางนั่งหัวเราะ อันนี้นะครับพยายามที่จะให้ผมเป็นเหมือนสองนาง สังเกตดูดีๆนะครับพยายามที่จะให้ผมเนี่ย เป็นเหมือนที่สองนางนั้น นะครับซึ่งให้ เอฟ ซี พอตอไม่รักให้ เอฟ ซี พอตอไม่ดูคลิป ให้ เอฟ ซี พอตอไม่ดูไลฟ์นะครับแต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนเนรคุณและผมเป็นคนที่ ไม่ไม่แค้นฝังหุ่นเป็นคนที่ พระเดชพระคุณ รู้จักให้อภัยนะครับผม ผมมาจาก คนวัดนะครับนะผมคือสายปฏิบัติผมก็ต้องรู้จักให้อภัย นะครับหลังจากนี้นะครับก็คงจะจะไม่ไปอะไรมากมายก็จะทำตามที่ตัวเอง ใฝ่ฝันและต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ไป เข้าทางอีสองนางนั้นแน่นอน อีนางเอ้ยนะครับวันนี้ผมก็มีความสุขแล้วสิครับผมสบายใจแล้วอย่าไปเครียดสิครับอย่าไปเครียด อย่าไปเครียดกับมันนะครับ เรื่องราวต่างๆพายุมันได้ผ่านไปอีกแล้ว ลูกที่สองเข้ามา ไม่รู้ว่าจะมีลูกที่สามลูกที่สี่หรือเปล่าผมก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจนะครับนะมีให้อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนสบายใจ นะครับไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยไม่ต้องไปอะไร เอฟ ซี ครับนะ รักใครชอบใครก็ดูช่องนั้น เราไม่ไปก้าวก่ายว่าอย่าไปดูนี่อย่าไปดูนั่นไม่ไม่เราคือเรารักใครชอบใครเราดูช่องนั้น นะครับเหมือนที่สองนางตอนนี้ก็พยายามที่จะนั่งหัวเราะเยาะเย้ยผมนั่งสะใจผม นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมคงจะไม่ไปแซะ นะ เหมือนที่สองนางมันเคยทำสองนางมันทำ นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเข้าใจนะครับผมนะครับไม่มีอะไรมากมาย นะครับผมคงไม่พูดถึงเขาแต่ถ้าผมจะฟาดใครมันก็เป็นสิทธิ์ของผม นะครับฉะนั้นนะครับนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจผมเป็น YouTube สายฟาดผมไม่ใช่สายวิเคราะห์ผมสายด่า ผมสายดราม่านะครับ ทุกคนก็คงจะเข้าใจผมแล้ว นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจถึงวันนี้ผู้ติดตามจะลดลงไป สิบคนก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อวานนี้กลับคืนมาร้อยกว่าคนนะครับเมื่อวานนี้ผู้ติดตามหายไปสองร้อยกว่ากลับคืนมาร้อยกว่าคนแล้วเมื่อเช้านี้หายไปสิบคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาคงกลับมานะครับเขาคงกลับมานะครับนะก็คงจะไม่มีอะไรมากมาย เอฟ ซี ครับ อี พี นี้ก็คือหม้อแม่แม่นะครับก็คงจะไม่ไปเข้าทางอีกสองนาง อันนี้สองนางก็พยายามจับตาดูเราอยู่ว่าเราจะเป็นยังไง เราจะออกมาแผลไหนเราจะออกมาฟาดเขาไหมเราจะยังไงตอนนี้นะครับอีกสองนางก็กำลังที่จะ จับตามองอยู่ นะครับหวังว่า ทุกคนคงเข้าใจ นะครับแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน นะครับใครจะคิดยังไงไม่ต้องไม่ต้องสนใจตอนนี้หลายๆช่องนะครับได้ออกมาประกาศจุดยืน ว่ายังอยู่ตรงนี้นะครับแต่ขอทำข่าวอื่น นะครับพูดเรื่องอื่นจะไม่พูดถึงพี่ช่างนะครับก็คงจะ ไม่พูดถึงหลายๆช่องนะก็คงจะเอ่อไปพูดเรื่องอื่น นะครับหรืออาจจะพูดรอบๆนอกสายฟ้ารอบนอกที่มันมาอะไรนู่นนี่นั่น ก็ว่ากันไป นะครับผมบอกเลยว่าช่องผม ใครด่าผมผมด่ากลับ ใครแซะผมผมแซะกลับไอ้กุ้งไอ้เกิบไอ้ดงไอ้ด่างผมไม่ไว้หน้าครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอบคุณ นะครับ ที่ ออกพยายามที่จะมาพูด ให้ เอฟ ซี แตกแต่ต้องต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที พี ทุกคนที่ยังหนักแน่นและเหนียวแน่นวันนี้ผมมีกำลังใจขึ้นเยอะวันนี้ เป็นวันที่ผม โคตรมีความสุขเลยแต่ผมพูดไม่ได้ เป็นวันที่ผมโคตรโล่งใจเลยเป็นวันที่ผมที่โล่งมากที่ผมได้ประกาศเป็นช่องอิสระ นะครับผมผมโล่งใจนะครับผมดีใจ ต่อไปนี้เราจะพูดอะไรก็ได้แต่แต่ไม่ให้ไปเป็นมีเป็นเป็นผลกระทบกับเขาแค่นั้นก็พอ นะครับเราจะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ให้เป็นผลกระทบต่อ ต่อใคร นะใครมาด่าเราเราด่าเราด่ากลับ ใครมานั่นเราเรานั่นกลับ ชัดเจน นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ยังติดตามและยังให้กำลังใจในคอมเมนต์นะครับถึงผมไม่ได้กดหัวใจผมไม่ได้ตอบแต่ผมรับรู้ได้ถึง ถึงอารมณ์ถึงอะไรในคอมเมนต์แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่พยายาม เอฟ ซี พยายามสื่อเข้ามา ให้กับผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ทำให้ผมได้ คิดได้หรือเตือนสติผมในคอมเมนต์ต่างๆไม่เป็นไรพี่ครับนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับนะก็คงจะ มีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะครับฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ นะครับยูทูบเบอร์ของพวกเรานะครับก็เป็นกำลังใจทุกๆช่อง นะครับเป็นกำลังใจทุกๆช่องนะครับก็สู้ไปด้วยกันครับจับมือมาด้วยกันนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราสู้มาสามปีบางคนก็สี่ปีแต่ผมก็สามปี นะครับบางคนก็สี่ปีห้าปี นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับหลังจากนี้นะครับก็คงจะ นำเสนอนะครับตามแนวความคิดของเรา ต่อไป นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณ เอฟ ซี ยังไงที่ที่ ทักทายเข้ามานะครับขอบคุณ นะครับตอนนี้ก็ คงจะ ประกาศให้หลายๆคนทราบไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้สองคลิปแล้วนะครับก็คงจะ ไม่ไปก้าวก่ายเราก็ต้องให้พื้นที่เขา ให้เขาได้อยู่กับอยู่กับ ยูทูบเบอร์ของเขาให้เขาอยู่ตรงนั้นของเขา แต่เราก็ยังจะเล่าข่าวของเรามันก็เป็นสิทธิ์ของเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ดื้อครับแต่นี่คือความคิดของผม การที่ความคิดของเราไม่ตรงคนอื่นจำเป็นต้องดื้อด้วยเหรอครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องดื้อ นะครับ เราไม่สามารถทำถูกใจใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และใครก็ไม่สามารถทำถูกใจเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมไม่ได้ดื้อผมแค่ทำ ทำให้ถูกใจใครแค่นั้นเอง การที่เราทำไม่ถูกใจใคร ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องดื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็ อากาศครึ้มนะครับเมื่อเช้าฝนตก นะครับเมื่อเช้าที่บ้านฝนตก แต่ว่าตกเหมือนปล่อยๆนะครับ ไม่ตกแรง ตกปล่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับว่าฝากกดติดตามด้วย ฝากดูคลิปพวกพวกเราด้วยที่บางคนก็อาจจะทำข่าวอื่น บางคนก็อาจจะนู่นนี่นั่นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะ เป็นกำลังใจให้กับทนายอุทัยทนายนงทนายนบ พี่ธนันพี่พี่เนียนาม นะครับ นางฟ้า นางมาร บาทช่างแม่งรถ แล้วก็อีกหลายๆช่องที่ไม่ได้เอ่ยนาม ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเราจะไม่เอาตัวรอดเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะไม่ให้ร้ายกัน เราจะไม่เอาตัวรอดเพียงช่องเดียวเราจะไปด้วยกันผิดนาทียอมรับผิด ผิดนาทียอมให้ติงได้ นะครับเพราะฉะนั้นผิด เราก็ต้องยอมรับอย่าไปแถ ถ้าเรายิ่งแถนะครับความผิดนั้นมันยิ่งใหญ่ นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับนะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าอัปเดตก็จะมาลงทันทีผมจะลงสิบคลิปยี่สิบคลิปมันก็เป็นสิทธิ์ของช่องผมนะครับแล้วให้ทุกคนเข้าใจด้วย นะครับผมทำ YouTube นะครับ ผมก็ต้องลงคลิป ใช่ไหมครับ ให้ให้ทุกคนเข้าใจนะโอเคครับทีครับนะก็เพื่อความสบายใจของทุกๆทุกฝ่าย นะครับสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน อย่าทิ้งกันครับสวัสดีครับ